สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้มาพบกับผมและ aconztv กันอีกเช่นเคยนะครับ ครั้งนี้อาจจะพูดเสียงเบาๆหน่อยนะครับ เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ในโรงแรมนะครับ อยู่ในห้องพักนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆก็คงจะรู้แหละว่าผมอยู่ที่ไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณบริษัท ASUS ประเทศไทยจำกัดก่อนนะครับ แล้วก็บริษัท Brand Identity and Innovation จำกัดนะครับ กับผู้นำเข้า ตัวหูฟังตัวนี้นะครับของ Beyerdynamic รุ่น เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ หนึ่งห้าศูนย์ นะครับ แล้วก็ตัวเมาส์ เมาส์ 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 gaming นะครับ Glorious นะครับ ตัวรุ่น O-Pro นะครับ O-Pro Wireless นะครับ ก็มีน้ำหนักที่เบากว่าไข่ไก่นะครับ เหมาะแก่การใช้งานนอกสถานที่นะครับ ซึ่งในครั้งนี้ตัวผมเองไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทยนะครับ ผมมาถึงที่ประเทศญี่ปุ่นแล้ว กับค่ำคืนวันอังคาร วันนี้นะครับ วันอังคารที่ สิบเก้า นะครับ วันอังคารที่ สิบเก้า ก็ บอกเพื่อนๆก่อนแล้วกันนะครับ ว่าผมเดินทาง ตั้งแต่ช่วงเช้าวันใหม่ นะครับ ของวันอังคารเลยก็คือเครื่องออกตีหนึ่งที่สุวรรณภูมินะครับ แต่จะมาถึงที่ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนาริตะเนี่ยสนามบินนาริตะประมาณบ่ายโมง นะครับ ประมาณบ่ายโมง เพื่อนๆอาจจะบอกว่า เอ๊ะ ทำไมใช้เวลาเดินทางนานจังนะครับ ตั้งเกือบ สิบสอง ชั่วโมง เพราะผมเลือกใช้วิธีการทรานสิต ที่ประเทศจีน นะครับ ดังนั้นก็จะต้องมีช่วงเวลาที่ทรานสิตที่ประเทศจีนด้วยนะครับ ก็จะประมาณประมาณเที่ยงถึงบ่ายโมงประมาณนั้นนะฮะ ก็ตีตีไว้ประมาณนี้ อ่า แล้วคราวเนี้ย แล้วคราวเนี้ยก็ อ่า ตอนแรกก็คิดว่าคงไม่มีปัญหาอะไร นะครับ คงไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องของการทรานสิต แต่ลืมไปว่าคือประเทศจีน นะครับ ว่าคือประเทศจีนที่ มีจำนวนนักท่องเที่ยวเนี่ยจำนวนเยอะนะครับ ตอนแรกผมก็หาข้อมูลแล้วนะครับว่า ทรานสิตที่ประเทศจีนเนี่ยจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ อพอไปถึงตอนสุวรรณภูมิ สุวรรณภูมินะ ก็ถามเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์อีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะเป็นยังไงนะครับ ในในตอนทรานสิตต่อเครื่อง เจ้าหน้าที่ก็บอกว่า มันจะต้องเอา ไปเช็คอินใหม่กระเป๋าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องไปรับที่สนามจีสนามบินที่จีนนะ ที่ฟู่ตงเนี่ยที่เซี่ยงไฮ้นะครับ ต้องออกไปรับกระเป๋าใหม่ นะครับ แล้วก็ไปเช็คอินเข้าใหม่อีกรอบ พอพูดแบบนี้โอ้โห ผมแบบโอ้โหแย่แน่เลย เพราะเวลาในช่วงเวลาทรานสิตอ่ะเขามีเวลาให้เราแค่สองนาทีห้านาทีนะ ถ้าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ประมาณสองนาทีอ๋อสองชั่วโมง สองชั่วโมงห้านาทีนะครับ ผมว่าโอ้โหมันจะทันหรือเปล่านะครับ เจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลเต็มที่เลย ว่าเดี๋ยวพอลงจากสนามบินปุ๊บคุณไปจุดนี้จุดนี้จุดนั้นนะ โอเค ผมก็เก็บข้อมูลเอาไว้นะครับ แล้วก็มีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เขาให้ข้อมูลมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ อันนั้นก็เป็นในภาคทฤษฎี แต่เดี๋ยวภาคปฏิบัติเนี่ยมันจะไม่เหมือนทฤษฎีแน่นอนนะครับ เพราะ เพื่อนๆเนี่ยเขาบอกไว้แล้วว่าโอ้สนามบินใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะครับ แล้วก็โอเค พอถึง สนามบินที่ฟู่ตงนะครับที่เซี่ยงไฮ้ เครื่องบินลงเนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดประมาณหกโมงกว่าๆแล้ว นะครับแต่กว่าจะออกมาจากตัวเครื่องบินได้เนี่ย น่าจะเกือบเจ็ดโมง นะครับน่าจะเกือบเจ็ดโมงแล้ว แล้วเครื่องบินที่เราจะต้องต่อไปนาริตะเนี่ยเครื่องบินออกแปดโมงห้านาที เพื่อนๆคิดดูมีเวลาเหลืออยู่แค่ชั่วโมงนิดๆมันจะทันไหม เราก็ไม่รู้ล่ะนะครับในเมื่อเขาให้มาแค่นี้มันก็ต้องทันแหละใช่ไหมเออพอออกปุ๊บอ่ะโอ้โหขั้นตอนการสแกน สแกนใบหน้าก่อน step แรก ต้องมีการกรอกข้อมูลทำ คิว อาร์ code ซึ่งไอ้ตรงนี้เราทำมาจากที่ไทยแล้วเราก็นึกว่าจะเป็นแค่ด่านเดียวใช่ไหมฮะอ่าเกี่ยวกับประวัติในเรื่องของการเจ็บป่วยว่าตอนนี้คุณมีน้ำมูกมีอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะอ่าเราก็คิดว่าไม่มีปัญหาพอปุ๊บอ่ะด่านนี้เราเนี่ยชิวๆมี คิว อาร์ code แล้วยิงปั๊บผ่าน พอผ่านปุ๊บเท่านั้นแหละคราวนี้ด่านต่อไป ไปไหนต่อเฮ้ย เจ้าหน้าที่บอกว่าให้ไปช่องของสำหรับผู้ที่ทรานสิตไม่เกินยี่สิบสี่ชั่วโมง นะครับเพราะมาเพราะมันไม่ต้องใช้ ตัววีซ่านะครับวีซ่าเพราะเรามาใช้แค่ทรานสิตนะครับหาไม่เจอ เราก็ไปจุดที่ มีคนอยู่เยอะๆแล้วกัน นะครับนะเราก็เข้าไปต่อคิว ผมเข้าไปต่อคิวได้สักประมาณสัก สามสี่ นาทียืนอยู่สักประมาณ สามสี่ นาที ผมก็ไปเหลือบดูเวลาโอ้โหเจ็ดโมงแล้ว เจ็ดโมงสักห้านาทีได้ละอ่ะ พอดูเวลาแบบนี้โอ้โหเหลือเวลาอีกแค่ชั่วโมงเดียว ผมก็ว่ามันไม่ทันแล้วแน่เพราะดูจำนวนคิวที่อยู่ในกลุ่มของผมที่ผมจะต่อคิวเนี่ย น่าจะแปดโมงอ่ะถึงจะถึงจะตุถึงคิวผมนะครับผมว่ามันไม่ใช่ละไม่ มันไม่น่าจะใช่แถวนี้ละก็หันซ้ายหันขวาดันไปเจอพี่ผู้หญิงท่านหนึ่งนะครับซึ่งตอนที่เช็คอินที่ประเทศไทยเนี่ย ผมเห็นพี่เขาพูดภาษาไทยเนี่ยภาษาไทยกับภาษาจีนนะครับผมก็หันไปหาพี่เขาเลยว่าพี่ พูดภาษาจีนได้ไหมว่าเพราะว่าผมเนี่ยจะต้องมาทรานสิตตัวเครื่องที่จะบินไปนาริตะต่อแต่พี่เขาเขาไม่ได้ทรานสิตนะเขาก็มา flight เดียวกับผมแหละแต่เขาน่าจะลงที่จีนเลยนะครับลงที่จีนเลยเขาก็อ่ะอุตส่าห์ ให้ความช่วยเหลือนะเออก็ถามเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็ไม่มีอีกเพราะเจ้าหน้าที่ไปให้ อ่าบริการกับนักท่องเที่ยวของชาวจีนที่มีจำนวนมากใช่ไหมฮะโอ้โหกว่าจะเรียกกันมาได้อีกก็ประมาณ สองถึงสาม นาทีพอเจ้าหน้าที่มาก็อธิบายอ่าไปจุดนั้นจุดนี้ชี้ไปนู่นไกลลิบเลยนะครับผมมองเนี่ยผมยังมองไม่เห็นเลยว่ามันจะมีเคาน์เตอร์หรือเปล่า คือมันไกลพอสมควรเลยแหละนะครับแล้วมันวังเวงไม่มีคน ผมก็โอเคในเมื่อเจ้าหน้าที่บอกแบบนั้นก็ขอบคุณพี่นะฮะบอกขอบคุณพี่ผู้หญิงท่านนั้นไว้ด้วยนะครับอ่าผมก็รีบวิ่ง จ้วงเลยนะครับรีบวิ่งจ้วงเลยนะครับจ้วงไปสุดท้ายก็เจอนักท่องเที่ยวที่อยู่ใน flight เดียวกับผมเป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นชาวญี่ปุ่นสองท่านนั่งข้างผมคนหนึ่งแล้วนั่งข้างหน้าผมท่านหนึ่งนะครับมามาอยู่ในจุดตรงนั้นอะแล้วสักพักก็มีชาวต่างชาตินะครับโซนยุโรปอีกสองท่านตามมาอ่าผมว่าคงใช่ละโอเคถูกต้องละแต่พอมาดูเวลาโอ้โห เจ็ดโมงสิบนาทีแล้วนะครับมันก็งวดจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาตรวจสอบข้อมูลนานมากเพราะมีเจ้าหน้าที่อยู่แค่สองเคาน์เตอร์นะครับแล้วจำนวนคนมีอยู่แค่ห้าคนเองนะที่กำลังรอคิวนะครับแต่เขาต้องถามโน่นถามนี่ใช่ไหมครับอ่าโอเคพอถึงคิวผมพอถึงคิวผมอ่าอ่าแต่ก่อนจะถึงคิวผมอ่ะผมถามอ่านักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะครับที่มา flight เดียวกับผมนะว่านาริตะหรือเปล่าไป flight นาริตะหรือเปล่าจะได้เป็นเพื่อนร่วมกันหน่อยนะครับเออเขาก็บอกว่านาริตะ eight o'clock นะครับโอเคมีเพื่อนแล้วนะครับมีเพื่อนแล้วก็โอเคแต่เขาไปก่อนผมอ่าพอถึงคิวผมเนี่ยโอ้โหเจ้าหน้าที่ยังกับตมญี่ปุ่นเลยตอนแรกมาถึงมีวีซ่าประเทศจีนหรือเปล่าผมบอก no no เรามาแค่ transit ไม่ต้องใช้วีซ่าประเทศจีนไม่ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่าเจ้าหน้าที่ก็โอเคอ่ะโอเคผ่านไป step หนึ่งเช็คต่อพอเช็คต่อจะไปไหนไปญี่ปุ่นนะพอไปญี่ปุ่นเจ้าหน้าที่ถามผมต่อแล้วไหนวีซ่าญี่ปุ่นเอ้าผมก็บอกเออแต่ภาษาอังกฤษอะผมไม่ค่อยรู้เรื่องนะฮะแต่แต่จำจำ keyword ได้เขาแค่พูดว่าวีซ่า Japan พอพูดวีซ่า Japan เนี่ยผมก็ no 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 อ่าญี่ปุ่นอ่า no visa Thailand เออผมก็พูดแบบภาษาชาวบ้านนะนะ yes no okay โคคาโคล่าไปแบบประมาณนั้นเจ้าหน้าที่ก็ทำงงๆจนสุดท้ายเจ้าหน้าที่อีกคนเนี่ยต้องมาบอกเจ้าหน้าที่คนนั้นบอกว่าไทยกัวไทยกัว no visa Japan เออก็เหมือนกับว่านักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยแค่มีพาสปอร์ตก็เข้าประเทศญี่ปุ่นได้แล้วเจ้าหน้าที่ก็อ๋ออ๋อโอเคก็นึกว่าจบแล้วนะไม่จบอีกเจ้าหน้าที่เช็คอีกแล้วไปญี่ปุ่นไปทำอะไรโอ้โหผมก็บอกไปท่องเที่ยวเออไปท่องเที่ยวพอไปท่องเที่ยวปุ๊บอ่ะไปพักกี่วันโอ้โหยังกับตมญี่ปุ่นเลยขอดูที่พักโรงแรมหน่อยโอ้โหผมบอกตายหาแล้วต้องมานั่งเปิดอีกอ่ะโอเคจบอ่ะผมก็รีบวิ่งอ่ะวิ่งไปพอวิ่งไปปุ๊บอะ step ต่อไปก็คือต้องไปรับกระเป๋าที่เราโหลดมาสองใบใหญ่ๆนะครับสุดท้ายก็ต้องหาอีกว่ามันอยู่สายพานไหนนะครับเพราะเราวิ่งเนี่ยเราไม่มีเวลาที่จะมาเช็คว่ามันอยู่สายพานไหนใช่ไหมครับเออก็ต้องหาเจ้าหน้าที่ดีมีเจ้าหน้าที่อยู่ตรงจุดนั้นอยู่คนเดียวพอดีนะ เออมีอยู่คนเดียวพอดีผมถามว่าพี่ช่วยดูให้หน่อยว่าหมายเลขกระเป๋าผมตัวนี้มันอยู่ในสายพานไหนพี่เขาก็ใช้เวลาอีกสักครู่หนึ่งอีกนะครับในการหาสุดท้ายเขาก็บอกโอเคก็ขอบคุณพี่เขานะครับ หยิบกระเป๋าได้วิ่งออกจากตัวภายในสนามบิน ออกไปข้างนอกเพื่อที่จะไปที่เคาน์เตอร์สายการบินไปเช็คอินใหม่ นะครับพอไปถึงแค่นั้นแหละผมโอ้โหโล่งใจเลยเพราะเจอชาวญี่ปุ่น ที่อยู่ flight เดียวกับผมเนี่ยอยู่ข้างหน้ากำลังคุยกับเจ้าหน้าที่อยู่แต่พอผมไปถึงอ่ะเจ้าหน้าที่ทางสายการบินพูดมาเลยนะนาริตะใช่ไหม ผมบอกใช่นาริตะนาริตะโอเคนึกว่ารอดแล้วแต่เวลาตอนนั้นเจ็ดโมงครึ่งแล้ว เจ็ดโมงครึ่งนะครับเครื่องบินออกแปดโมงห้านาที ผมตอนแรกผมนึกว่ายังทันนะเพราะเจ้าหน้าที่เขาเช็คข้อมูล สักพักเจ้าหน้าที่บอกไม่ทัน ไม่ทันแล้ว นะครับอ่ายังไงไม่ทันผมก็โอ้โหตายแน่เลย โรงแรมที่จองไว้ทุกอย่างต้องเลื่อนหรือเปล่า นะครับอืมแต่โอเคเจ้าหน้าที่ก็พยายามหาไฟ สายการบินพันธมิตรนะครับสุดท้ายก็ไปได้ไฟของสายการบินอื่นที่เป็นพันธมิตรกับเขานะครับก็ ช้าขึ้นมาหน่อยก็คือออกจากประเทศจีนเนี่ยที่เซี่ยงไฮ้เนี่ย สิบเอ็ดโมงครึ่ง นะครับจากกำหนดการเนี่ยถ้าผมไม่ตกเครื่องที่ประเทศจีนผมได้บินตอน แปดโมงห้านาที ก็ช้าไปประมาณอีกเกือบสี่ชั่วโมง นะครับช้าไปอีกประมาณเกือบสี่ชั่วโมงก็โอเคไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังอยู่ในวันนั้นใช่ไหมครับโอเคครับผมก็อ่ะสุดท้ายก็มีผู้โชคดีสองท่านนะครับที่จะต้องเปลี่ยนเปลี่ยนไฟก็คือท่าน ชาวญี่ปุ่น ที่เดินทางมากับผมในในไฟเดียวกันกับสุวรรณภูมินะครับแต่ชาวญี่ปุ่นอีกท่านหนึ่งเนี่ยเขาน่าจะไปลงที่โอซาก้า นะครับลงลงที่โอซาก้าก็คือเวลาเขาน่าจะยังทันนะครับน่าจะยังทันแล้วก็ฝรั่งก็น่าจะลงจุดอื่นเหมือนกันแต่คนที่ต้องเปลี่ยนไฟเนี่ยที่เห็นเห็นอยู่เนี่ยมีแค่ผมสองคน อ๋อแล้วก็มีฝรั่งนะครับถ้าจะไม่ผิดมีฝรั่งอีกสองท่าน นะครับเป็นสี่ท่าน เป็นสี่ท่านแล้วก็คาดว่าน่าจะอยู่ในไฟเดียวกันหมดแหละเพราะเพราะดูแล้วเวลายังไงก็ไม่น่าทัน นะครับหนึ่งชั่วโมงนิดๆที่ผมประเมินเนี่ยคุณออกจากเครื่องบินเนี่ยห้ามทะเลถลายเลยถ้าจะทันนะแล้วต้องรู้เลยนะว่าไปจุดไหนจุดไหนเอกสารทุกอย่างต้องเขียนเอาไว้แล้วด้วยด้วยด้วยนะห้ามมาเขียนที่นี้มันเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปได้เป็นไม่เป็นไปไม่ได้ที่ที่ไม่เขียนใช่ไหมครับเออเออมันก็ต้องมาเขียนที่หน้างานเพราะมันเป็นสิ่งที่ทุกคนอาจจะเป็น จุดใหม่ ที่ไม่เคยมาใช่ไหมครับเออ ก็โอเคมีอยู่สี่ท่านนะครับ ที่โดนเปลี่ยนเครื่อง อ่าในช่วงระหว่างที่รอเครื่อง ลำใหม่อีกประมาณเกือบเท่าไหร่แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเกือบสามชั่วโมงก็ได้พูดคุยกับ ท่านชาวญี่ปุ่นท่านนี้นะครับก็ได้รู้จักชื่อเสียงเรียมนามก็ชื่อคุณนากามุระนะครับพอ พี่เขาพูดชื่อว่านากามุระมาเท่านั้นแหละผมก็พูดว่าอิปโปอิปโปใช่ไหมอ่าเขาก็อ่ะอ่าใช่เพราะว่าเป็นตัวละครสำคัญในอิปโปนะครับอิปโปเลยนะครับกับตัวละครนากามุระก็โอเคคุยกันไปคุยกันมาถูกอกถูกคอนะครับก็ยาวเลยนะครับยาวเลยก็วิธีการคุยนั้นไม่ใช่คุยภาษาอังกฤษแบบแลกเปลี่ยนไปมา expert นะผมเองเพราะผมเองเนี่ยอาจจะมีความรู้ภาษาอังกฤษเนี่ยด้อยกว่าพี่เขาอีกนะครับแต่พี่เขาเนี่ยใช้ตัว Google Translate ในการ Translate พูดภาษาญี่ปุ่นแล้วก็แปลเป็นไทยให้เราอ่านอ่าพอเราเข้าใจเราถามเขาต่อแล้วก็พูดไทยแลกเปลี่ยนกันไปมาแบบนี้แหละนะครับก็โอ้โหได้ออกอรรถรสเยอะแยะมากมายแล้วก็ถามความคิดเห็นในเรื่องวงการวิดีโอเกมประเทศญี่ปุ่นเขาด้วยเลยนะอ่าอย่างเช่นผมถามว่าทำไมคนญี่ปุ่นไม่ค่อยชอบอ่าตามจริงอ่ะผมถามผิดไปตามจริงต้องถามว่าทำไมประเทศญี่ปุ่นอ่าเครื่องเล่นเกม Xbox ไม่ค่อยได้รับความนิยมนะครับอ่าแต่พี่เขาก็ครุ่นคิดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับแล้วเขาก็บอกว่าอ่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมี Nintendo แล้วก็มีอ่า PlayStation อยู่ นะครับซึ่งสองแบรนด์เนี่ยก็เป็น เจ้าของเนี่ยก็เป็นคนประเทศญี่ปุ่นใช่ไหมครับดังนั้นประเทศญี่ปุ่นก็ต้องสนับสนุน สินค้าในประเทศตัวเองซึ่งมันก็ถูกอยู่แล้วนะครับมันก็เหมือนคนไทยแหละนะครับถ้ามีสินค้าอะไรที่เป็นของคนไทยแล้วมันดีอยู่แล้วนะครับอืมเราก็อยากจะสนับสนุนดีกว่าไปสนับสนุนของชาวต่างชาติใช่ไหมครับอ่าก็โอเคนะครับก็แลกเปลี่ยนมุมมองวงการวิดีโอเกมกันอย่างสนุกสนานนะครับและสุดท้ายอ่าก่อนที่จะขึ้นเครื่องกันอ่ะพี่ นากามุระเนี่ยใจดีมากนะครับ ให้บัตรตัวพาสโมนะครับเพราะตัวผมเองอ่ะไม่มีบัตรตัวซุยก้าติดมานะครับไม่มีบัตรตัวซุยก้าติดมาพวกบัตรเติมเงินสดที่เอาเอาไว้ใช้ซื้อของหรือว่าเดินทางพวกรถไฟฟ้านะครับพี่นากามุระเขาก็ให้มาหนึ่งใบเลยนะครับและมีจำนวนเงินค้างไว้อยู่ในนั้นด้วยอีกนะผมก็ไม่รู้จะทำไงก็ได้แต่ขอบคุณนะครับและรับไว้นะครับแล้วก็หวังว่าครั้งต่อไปเนี่ยถ้ามาประเทศญี่ปุ่นหรือว่าถ้าพี่เขามาประเทศไทยเนี่ยก็คงจะได้มี การพบเจอนะครับก็ได้ตอบแทนนะครับตอบแทนพี่เขานะครับก็เป็นเหตุการณ์ดีๆนะครับที่เกิดขึ้นจากการตกเครื่องที่ประเทศจีนนะครับซึ่งทางผมเองก็แลกไลน์กับพี่เขาไว้เรียบร้อยแล้วถ้ามีปัญหาหรือว่า ติดขัดในเรื่องการ ท่องเที่ยวของประเทศญี่ปุ่นอาจจะต้องขอรบกวนพี่นากามุระ อีกสักครั้งนะครับอีกสักครั้งนะครับแล้วก็ตอนมาถึงประเทศญี่ปุ่นเนี่ยปั๊บเครื่อง landing เข้าเช็คเมล แจ็คพอตอีกนะครับ เพราะว่ามีอีเมลเข้ามา cancel ตัวตั๋วงานโตเกียวเกมโชว์ ที่ผมซื้อไว้ ช่วงวันเสาร์วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ นะครับ cancel นะครับผมว่าเอ้าเกิดอะไรขึ้นนะครับ ในเรื่องของการจ่ายเงิน ก็โอเค เป็นปัญหาหน้างานกัน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยว่ากัน โอ้โห ก็เรียกว่ามีครบทุกรสชาติจริงๆ กับการมาประเทศญี่ปุ่นครั้งนี้นะครับ ก็เรียกว่าในรอบเกือบ ห้า ปีนะครับ ตั้งแต่โควิด ก่อนโควิดปี สองพันสิบแปด นะครับ ผมมาล่าสุดปี สองพันสิบแปด พอ สิบเก้า ยี่สิบ อ่า โควิดมา ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง มา ยี่สิบสาม นะครับ เกือบ ห้า ปีนะครับ เกือบ ห้า ปีก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างนะครับ ในประเทศญี่ปุ่นกับวันนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนไหนถ้าอยู่ประเทศญี่ปุ่นแล้วตอนนี้นะครับ ก็แวะเข้ามาทักทายกันได้ ผมอยู่โซนโตเกียวนะครับ อยู่โซนโตเกียวนะครับ อ่า แล้วก็ตัวคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับ ผมใช้ตัว อาร์ โอ จี Ally นะครับ ในการตัดต่อแล้วก็บันทึกนะครับ ในการตัดต่อและก็การ render นะครับ ส่วนระบบเสียงก็ใช้ตัวหูฟังของตัว Beyerdynamic นะครับ แล้วก็ใช้เมาส์ ในการควบคุมนะครับ ควบคุม ก็เรียกว่าเป็น system ที่มีขนาดเล็ก และก็เป็นระบบการใช้งานที่แปลกเลยนะครับ เพราะว่าทุกครั้งถ้าผมมาประเทศญี่ปุ่น ผมก็คงต้องแบกโน้ตบุ๊กมาใช่ไหมครับ และในครั้งนี้ผมแบกแค่เจ้าตัวเครื่องเล่นเกมพกพา แล้วก็ผ่านจุดตรวจ พวกสินค้า อันตรายต่างๆ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆแบกโน้ตบุ๊กมาเนี่ย เพื่อนๆจะต้องเอาโน้ตบุ๊กออกจากกระเป๋า แต่ถ้ามีตัวนี้อยู่ เจ้าหน้าที่ยังมองว่ามันไม่ใช่โน้ตบุ๊ก ไม่ใช่เครื่องคอมพิวเตอร์ แต่หน้าที่ของมันตอนนี้คือมันสามารถทำงานเหมือนกับคอมพิวเตอร์ได้แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ต้องวุ่นวายในการ หยิบเจ้าตัว อาร์ โอ จี Ally เนี่ยออกมาข้างนอก ค่อยมันอยู่ในกระเป๋าแบบนั้นไปเลยนะครับ อ่า ประมาณนั้นนะครับ ส่วนในครั้งนี้ที่ญี่ปุ่นตอนนี้ สี่ทุ่มสี่สิบแล้วนะครับ ประเทศไทยก็คงประมาณ เก้า อ่า แปด สองทุ่มครึ่งนะครับ ประมาณ สองทุ่มครึ่ง ประเทศไทยช้ากว่าประเทศญี่ปุ่น สองชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวกว่าจะผมตัดต่อเสร็จก็คงประมาณเที่ยงคืนพอดีล่ะนะครับ กว่าเพื่อนๆจะได้รับชม ไม่รู้ว่าจะอัปโหลดเสร็จเนี่ยประมาณตีหนึ่งของอีกวันหนึ่งเลยหรือเปล่านะครับ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่รับชมในตัวคลิปนี้ไปด้วยนะครับ ส่วนในวันพรุ่งนี้จะมีเหตุการณ์อะไรกันบ้าง หรือว่ามีเนื้อหาอะไรเกี่ยวกับประเทศญี่ปุ่นนะครับ เพื่อนๆก็ เข้ามาแนะนำกันได้นะครับ ส่วนในครั้งนี้ก็ต้องขอตัวเพื่อนๆลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ แต่ก่อนไปนะครับ ตัวห้องนะครับ ที่ผมจองไว้ เล็กแค่นี้นะครับ เตียงสองชั้น นะครับ ประมาณนี้นะครับ เล็กนิดเดียว นะครับ ก็เป็นปกติอยู่แล้วนะครับ กับที่พักที่ประเทศญี่ปุ่น นะครับ ค่าห้องก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยกว่าบาทนะครับ ต่อหนึ่งคืน นะครับ โอเค แล้วเดี๋ยว พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ